สวัสดีค่ะ เราจะมาทำมะม่วงแช่อิ่ม อันนี้น้ำปูนใสและใส่เกลือนะ ใส่ไม่เยอะ เพราะมะม่วงไม่เยอะ ใส่เกลือไว้เลยจ้ะ เดี๋ยวเราปอกมะม่วงแล้วเอาใส่เลย เดี๋ยวปอกมะม่วง ปอกมะม่วงก่อนเดี๋ยวให้น้ำเกลือละลายก่อน นี่น้ำน้ำเกลือกับน้ำปูนใสนะ นี่มะม่วง ปอก มะม่วงนี้มันเข้ากระเบื้องนะ เราจะดองแบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นซี่อย่างนู้นไม่ได้ เรามาทำอีกวิธีหนึ่งว่าจะได้ไหมเนาะ ทดลอง ถ้าผ่านก็คือแจ๋ว แต่ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ผ่านคลิปนี้ก็ไม่มีใครเห็นแค่นั้นเอง แต่ถ้าผ่านก็เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะทุกคน เพราะเพิ่งจะทำครั้งแรกเนาะ ปอกมะม่วงก่อน แต่ถ้าทำเป็นชิ้นนะทำเป็นอยู่แล้วไอ้นู้นนะ ใครๆก็ทำได้ มะม่วงแช่อิ่ม เดี๋ยวสาสาปอกมะม่วงก่อนเด้อ เสร็จแล้ว ล้างแล้วนะคะ เราขูดใส่น้ำเกลือเลยจ้ะ เราใช้ตัวขูดตัวนี้จ้ะ เล็บแมว ขูดใส่น้ำเกลือใส่น้ำไอ้ ปูนใสเลยนะ แช่เกลือเลยจ้ะ มันจะขูดยากสักหน่อยเพราะว่ามะม่วงลูกมันเล็ก เสียวมือ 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 เดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จเลยนะคะ มันแข็ง มันแข็งนะจ๊ะ เลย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 ทำอย่างนี้ดูเนาะ ขูดกับเล็บแมวเลยจ้ะ เป็นเส้นๆนะ แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือสักหนึ่งคืนเนาะ ในน้ำเกลือก็มี น้ำปูนใสเกินครึ่งนะ ใส่น้ำปูนใสเกินครึ่งเลยจ้ะ ทำให้น้ำปูนใสทำให้ผลไม้ที่เราดองนี่กรอบ กรอบจ้า เสร็จแล้ว แช่ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันเนาะ ไม่ไม่เปื่อยจ้ะ ไม่เปื่อย เราเอาน้ำเกลือนี่ออกเลยจ้ะ มีน้ำเกลือแล้วก็มีน้ำ น้ำ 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 น้ำปูนใสเนาะ นี่น้ำปูนใส แล้วเราก็ใส่น้ำดีไปเลยจ้า น้ำกินเนี่ย ใส่น้ำเชื่อมช่วงบ่ายจ้ะ ปิดไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำเปล่าไม่ถึงไม่ถึงสองชั่วโมงจ้ะ เพราะว่าสาชิมดูแล้ว มันมันเริ่มจืด ถ้าถ้าแช่เป็นวันน่าจะจืดและจะไม่อร่อย นี่ยังมีความเปรี้ยวนิดๆ ความความเค็มนิดๆนะ ไปใส่น้ำเชื่อมแล้วจะอร่อยจ้ะ แช่น้ำประมาณชั่วโมงครึ่ง เพราะชิ้นมันเล็กชิ้นมันละเอียดมันละลายง่ายจ้ะ เดี๋ยวเคี่ยวน้ำเชื่อมมาเดี๋ยวพอน้ำเชื่อมเย็นแล้วเอาใส่กันเลยนะคะทุกคน เคี่ยวน้ำเชื่อม ใช้น้ำตาลประมาณสองขีดครึ่งเนาะ เพราะว่ามะม่วงไม่เยอะ เคี่ยวน้ำเชื่อมจ้า น้ำเชื่อมเย็นแล้ว มะม่วงเราเอาใส่กระชอนกรองน้ำให้สะเด็ดน้ำดีเลยนะ เอามะม่วงใส่ลงไปเลยจ้า ช้อนคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ แช่ตู้เย็นไว้สักหนึ่งคืน พรุ่งนี้สาจะมาเทสรสชาติให้ ดูว่ารสชาติแบบไหนนะคะทุกคน แช่อย่างนี้เอาเข้าตู้เย็นเอาฝาปิดเข้าตู้เย็นเลยจ้า เสร็จแล้วมะม่วงแช่อิ่มของสา เสร็จเรียบร้อย แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน ตักเสิร์ฟ เดี๋ยวสาจะเทส รสชาติให้ดูนะคะทุกคน ว่าอร่อยเวอร์วังอลังการขนาดไหน สาชิมดูแล้วอร่อยมาก อร่อยมากๆ ทำอย่างนี้คนสูงวัยก็กินได้นะ จะเคี้ยวง่ายไง อืม นี่ไง มันไม่ชัดนะเดี๋ยวสาจะนั่นก่อน อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆสามก็ไม่คิดว่าจะอร่อยนะ ว่าว่าว่ามันคงเละอะไรไม่เละ ไม่เละและกรอบ กรอบเหมือน เดี๋ยวสาจะเคี้ยวให้ให้ให้ได้ยินเลย กรอบเหมือนที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ ถ้าเราเวลาดองเราแช่น้ำปูนนะ อร่อยมาก แต่แทบจะไม่มีความเปรี้ยวเลย เพราะว่าสาแช่น้ำ ที่จริงไม่ต้องแช่น้ำก็ได้ ขึ้นจากน้ำเกลือล้างๆ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมได้เลยจ้ะ อร่อย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาจะเกเป็นอีกเมนูน่ากินเหมือนกันอร่อย เดี๋ยวสาจะทำจากไอ้นี้ ไอ้นี้ก็อร่อย อร่อยอ่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ มะม่วงเบาแช่อิ่มทำสูตรนี้อร่อยมากค่ะ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยจ้ะ มะม่วงเบาแช่อิ่มของสาก็เสร็จแล้ว อร่อยมากๆเลย